สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ ซึ่งไอเดียเหล่านี้จะช่วยทำเงิน และพลิกชีวิตคุณให้รวยได้ในช่วงข้ามคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มบุ๋มนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัดนะคะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ของเราทั้งสองคนนะคะ คือเมื่อก่อนเราเคยขายสินค้าตามกระแสมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็สินค้าเนี่ยไม่ค่อยเอ่อโอเค
อือหือ
ไม่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถูก แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบกล้าบอกลูกค้าได้ว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงไหม มันใช้เห็นผลไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมานั่งปรึกษากันว่า เฮ้ย เรามาทำสินค้าเป็นของตัวเองกันไหม
ทำเป็นของตัวเอง
เราก็เลยมาร่วมสร้างแบรนด์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์
ใช่ค่ะ
Angleskincare ค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์ที่เราคุยกันไว้เนี่ยเราได้ test แล้วนะคะทั้งสองคนเลยโดยแก้มกับพัดเนี่ย test แล้วแต่ว่าไม่ได้
ใช่ค่ะ
test แค่สองคนนะคะก็คือตอนนั้นให้ลูกค้าเพราะว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการขายออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วก็มีลูกค้าประจำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปให้ test ให้พี่ให้น้อง test ว่าเออโอเคสินค้าตัวเนี้ยมันดีไหม
ใช
ทุกคน่ก็มาคอมเมนต์ว่าเออปรับตรงนั้นปรับตรงนี้เนาะจนได้มาเป็นสินค้าตัวแรกของเรานะคะเป็นสิน่ค้าเอ่อชูโรงเลยใช่ไหมเพราะว่าทุกคนเนี่ย
อือฮึ ใช
พอได้ลองแล้วติดใจกลับมาเฮ้ยพี่ทำไมมันดีอ่ะหนูอยากขายอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากมีรายได้อยากมีรายได้เสริมอยากขายเนาะเออก็เลยเป็นการกระจายสินค้าอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยใช้ดีปากต่อปาก
อือฮึ
ลูกค้าเนี่ยก็เริ่มมาจากคนใกล้ตัวเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวของเรานะคะ
อือฮึ ใช
แล้วก็ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็
่ อือฮึ
ทั้งสวยด้วยแล้วก็รวยด้วยอ่า
ใช่ ก็คือว่าตอนเนี้ยสินค้าของเราก่อนที่จะนำออกจำหน่ายนะคะ คือเราก็จะผ่านการจดแจ้งทุกตัวนะคะ และเราเน้นคุณภาพมากที่สุดค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เรารักษาลูกค้าและตัวแทนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช่เพราะว่าอืมเพราะว่าตอนเนี้ยวงการของแบรนด์เครื่องสำอางมันมีเยอะขึ้นทุกวัน
สินค้าทุกตัวนะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ถ้าเรารักษาตรงจุดเนี้ยจะทำให้ลูกค้าและตัวแทนของเราอยู่กับเราได้ตลอดไปค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคือจุดเด่นของ Angleskincare ค่ะ
พอเราได้รับตัวแทนจำหน่ายตรงเนี้ย รับกันแบบเป็นครอบครัว
ใช่
เราก็จัดโปรโมชั่นให้ตัวแทนว่าเออทำยอดตรงนี้ละ เรามีทองมีอะไรแจกให้ แล้วก็พาไปเที่ยวไป meeting อะไรกันด้วยค่ะคือเราอยู่กันแบบครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบมันสร้างความรักให้กับแบรนด์ คือ เหมือนกับว่าตัวแทนที่ได้เข้ามาอยู่เนี่ย คือเขาต้องมีใจให้กับแบรนด์ด้วยใช่
ความสำเร็จของ Angel Skincare อย่างหนึ่งเนาะไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่ว่าเป็นการกระจายรายได้ด้วยนะคะเอ่อ
อือฮึ ใช่ อือฮึ ใช่ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราสองคนปลื้ม
ใช่
แล้วก็ดีใจที่เราได้สร้างรายได้ให้กับตัวแทนมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการเอ่อเพราะว่าตลาดออนไลน์ตอนเนี้ยเป็นตลาดที่กว้างเนาะก็คือว่าเราอยากให้เอ่อทั้งแม่บ้านคุณแม่บ้านนะคะหรือว่านักศึกษาเนี่ยได้มีรายได้ด้วย
อืมใช่ อือฮึใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง บางคนทำงานบริษัท
บางคนนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย พอได้มาขายสินค้าแบรนด์เราเนี่ย เงินเดือนเยอะกว่านะคะ เงินเดือนเยอะกว่างานประจำอีกค่ะ ก็คือเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้เราแบบคือดีใจค่ะ
ใช่ค่ะ
บางคนนี่แบบมีทอง
ใช่ถอยรถเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นความสำเร็จอะที่
ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อือฮึ เออใช่ตรงนี้แบบ
จากคนคนหนึ่งนะคะอาจจะใช้เวลาห้าปีถึงจะได้มาแต่พอ่มาทำแบรนด์
ใช
Angleskincare เนี่ยร่วมคู่กับงานประจำเนี่ยย่นระยะเวลาจากห้าเนี่ยบางทีสองปีอย่างเงี้ยเออแบบ
แค่ไม่เออแค่ไม่ ใช่เพราะว่าแบรนด์เราเนี่ยเริ่มสร้างกันมาเพียงตอนเนี้ยเพียงแค่จะสาม
สามปี
ปีนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบสินค้าแบบกระจายไปทั่วประเทศแล้วค่ะ แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ค่ะก็คือว่าสินค้า Angleskincare ทุกตัวนะคะจะมีคุณภาพอ่าเราเน้นที่คุณภาพแล้วก็เน้นที่ราคาย่อมเยานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราเนี่ยได้แจกโปรโมชั่นนะคะทั้งให้ลูกค้าปลีกแล้วก็ให้ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะคุณไม่ใช่แค่ได้กำไรอย่างเดียวเนาะคุณจะได้ทั้งความสวยเพราะว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ
ซื้อใช้เองเนี่ยก็สวยด้วยนะคะแล้วก็
ใช่
เอ่อถ้าเกิดทำยอดได้นะคะก็คือได้ทั้งกำไรได้ทั้งทองอ่าแล้วก็ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากเรา
ใช่ค่ะ
จะมี meeting ของรางวัลเล็กๆน้อยๆของเรานี่ก็คือบางทีก็จะมี meeting นะคะเอ่อปีละสองครั้งแล้วก็จะมี summer ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มีการสะสมยอดเนาะว่าไปเที่ยวทะเลกันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบรนด์ของเรานะคะจะออกบูธตามต่างจังหวัดทั่วประเทศนะคะ คือถ้าใครที่มาเป็นตัวแทนในแบรนด์เรา รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แบรนด์ Angleskincare ของเรานะคะ จะพาคุณสวยและรวยไปกับเราค่ะ แบรนด์ Angel นะคะ จะออกบูธที่จังหวัดสระแก้วนะคะ โดยที่เราจะ matching กับประเทศกัมพูชานะคะ มีลาวด้วยค่ะ นำสินค้าออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เป็น เอ อี ซี อือหือ
ใช่ค่ะ รับรองว่าทั้งลูกค้าและตัวแทนเนี่ย่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยได้คุณภาพเนาะถ้าเกิดไม่ได้คุณภาพจริงไม่กล้าไปออกงานนี้แน่นอนค่ะ
ใช ใช่ค่ะ อือ หือ ใช่ค่ะ
แล้วก็แบรนด์ Angleskincare ของเราเนี่ยมอบทั้งความสวยมอบทั้งทรัพย์ก็เรียกได้ว่าสวยและรวยมากรวยทรัพย์แล้วก็รวยสวยด้วยค่ะ
อ่ะอ่าฮะ อืมรับใช่ อ่าฮะรับรองว่าใครที่ได้มาเป็นครอบครัวในแบรนด์ Angel ของเรานะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เพราะแบรนด์ Angleskincare ของเรา
สวยและรวยมาก
จะสวยและรวยมาก
เอ่อเราเนี่ยไม่ได้ให้เอาเงินมาจมเนาะก็คือว่าเสียค่าสมัครเนี่ยแค่ห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่และได้
คุณจะได้สินค้าไปใช้หนึ่งชิ้นด้วยนะคะก็คือถ้าคุณขายสินค้าชิ้นต่อไปเนี่ยได้ราคาส่งเลยใช่
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องเอาเงินมาจมเลยค่ะเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยได้คุณภาพนะคะแล้วก็ราคาเบาๆที่ใครๆก็เอื้อมถึงเนาะอย่างวันหนึ่งเนี่ยอืมพัดขายสินค้าพัดเป็นตัวแทนแก้มใช่เปล่าขายสินค้าได้แค่เริ่มเริ่มสมัครเลยเนี่ยขายสินค้าได้แค่วันนี้ขายได้สองตัวเออก็คือพัดได้ค่าสมัครคืนแล้วห้าร้อยบาทนะคะ
อือฮึ ใช่ อะฮะ ก็ได้กำไรละอือฮึใช่อย่างน้อยสินค้าของเราเนี่ยจะได้กำไรตั้งแต่สามสิบจนถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราภูมิใจนะคะที่เราทำให้สาวๆนะคะแล้วก็เอ่อน้องๆพี่ๆเนี่ยมี่รายได้แล้วก็สวยมากขึ้นอันนี้คือเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเนาะของ Angel Skincare คือว่าพาทุกคนสวยแล้วก็สร้างรายได้ลูกค้าใช้แล้วประทับใจเห็นผลนะคะคือไม่น่าแตกกลับมาว่าเฮ้ยทำไมอ่ะของไม่ได้คุณภาพแล้วเอามาขายเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช ใช่ ตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายแรกของเราเลยเนาะว่าเออแค่นี้ตอนแรกๆคิดก็ว่าเออทำแค่นี้คือแบบถ้าลูกค้าใช้แล้วเห็นผลแบบนี้เห็นผลแล้วตัวแทนมีรายได้แค่นี้เราก็ภูมิใจมากแต่ตอนนี้แบรนด์
ใช่ค่ะเป็นเป้าหมายแรก ใช่ ใช่ค่ะ
Angleskincare ของเรานะคะมีประเทศเพื่อนบ้านติดต่อให้เรามานะคะเพื่อติดต่อสินค้าเพื่อจะเอาไปจำหน่ายที่ต่างประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือแบบเป็นการพูดได้เลยว่า
เป็นกระจายใช่บรรลุเป้าหมายมากค่ะ
บรรลุเป้าหมายมาก แค่นี้คือแบบเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากแล้วค่ะอือหือ
ใช่ค่ะก็คือว่าจะกระจายความสวยเนาะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ
ใช่ไม่ใช่ ไอแบรนด์ Angleskincare ของเรากระจายความสวยไปทั่วโลกได้เลยค่ะแบรนด์ Angel จะมีตัวแทนอยู่สามระดับนะคะก็จะเป็นแบบไม่สต็อกมีแล้วก็มีตัวแทนแบบสต็อกค่ะแต่สำหรับคนที่ไม่กล้าที่จะลงทุนนะคะคือมาสมัครตัวแทนกับ Angel ก็คือเสียค่าสมัครเพียงห้าร้อยบาทค่ะแล้วคุณจะได้สินค้าเพียงหนึ่งชิ้นไปทดลองค่ะในมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจิปาถะนู่นนี่นั่นค่ารถค่าแพ็คของอะไรไม่ต้องค่ะเพราะว่าเรามีบริการส่งในนามคุณนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ คือมีออเดอร์ส่งมาให้ทางเราเลย ทางเราจะแพ็คส่งให้ลูกค้าคุณเองในนามของ
คุณเอง
ตัวแทนค่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยความสวยความงามเนี่ยมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะส่วนใครเนี่ยเอ่ออยากจะลงทุนทำธุรกิ่จเอ่อเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยอยากให้ศึกษาให้ดีๆนะคะมีข้อเปรียบเทียบว่าโอเค
อือหือ ใช
เออมันดียังไงใช้แล้วปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็สำหรั่บตัวเราเนี่ยใช้แล้วเราชอบไหมเห็นผลจริงไหมค่ะแล้วก็ราคาเป็นยังไงสมเหตุสมผลกับคุณภาพที่เราได้รับหรือเปล่า
ใช ใช่ ใช่ค่ะถ้าสงสัยอะไรยังไงก็คือให้โทรมาหาสอบถามเราทั้งสองคนได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า หก สาม เจ็ด ของเบอร์ของแก้มเองค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์พัดนะคะศูนย์แปดเจ็ดค่ะหกเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเป็นคนที่แนะนำนะคะเกี่ยวกับเอ่อธุรกิจเรื่องความสวยความงามนะคะ
ค่ะ ใช่ อืมค่ะหรือติดต่อ Facebook เบอร์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณนะคะมั่นใจในแบรนด์ Angleskincare ของเรา
รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเพราะแบรนด์ Angleskincare จะพาคุณสวยและรวยมากค่ะ
จะพาคุณสวยและรวยมาก